ต้นไหนต้นคุณบอกค่อยดก
ไปเบิ่งทางล่างก่อน
เอาฮอลแลนด์คะแนนไหม ก็ประคามเท่านั้น
นี่เด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งให้ มาเอาบักกอ ได้เปลี่ยนรองเท้า นี่หดน้ำต้นบักขาม บักขามใหญ่ที่เราเอาไปอั่นแช่อิ่มเอาไปดอง อืม เฒ่าแก่บักขามในอนาคตได้นี่ ปลูกวันนี้ นี่บักพริกน้อยกะโห พริกเขียว อันนี้รุ่นเดอะแล้วนี่ เกินต่อตีนแล้วจ้า จ้า อยู่ไหนป้า โอ้พุ่นน่ะ พี่เด้อพี่น้อง บักกออันตำแซ่บแซ่บมันกรอบ น้อยปอมปอม
พี่เชื่อมาฮอลแลนด์
น้องระวังมืนเด้อ พริก <laughs> เบ้อ คนใส่รองเท้าอ่ะนี่มัด ยาง
มันมากันต่อ
บ่ให้อุ้มเลย ระวังอันสิ
นาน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 
ต่ออันต่อพริกเด้อ
นานจับซ้อนมันที่
อยากอุ้มสั่น ไป เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยว่ามา มันมาแบบนี้นะ
นี่เด้อค่ะ ปลาอ้อย จ้า นี่ไปเบิ่งต้นนี้ ของเรา อันนี้อัน กู้แล้วนี่ กู้แล้วโละแล้ว ปลาบักพริกเก่า มันเป็นอันที่โน้นที่เขา พูดละ คักหลายคุณแม่ฉันนะ จ๊ะเอ๋ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเอามะละกอไปตำจ้ะ
ไปจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆก่อน โอ้ย บอกสวัสดีค่ะแม่ ลูกสาวหล่ะ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะลูก รออยู่ตรงนี้นะคะ
ไปหา
อ่ะไป ไปหาย่าวาสันแล่นไปแล้ว
อ้าวทุกอย่างก็อยู่กับวิว
อ่ะให้เบิ่งสิอ๋อไอ้มันก็หน่วยมาคือกัน
มันคือกันนะมันเป็นฮอลแลนด์
คนละต้น <laughs> ต้นนั้นกระดกกลางซากอยู่พากันลังมาอย่างว่าซั่นยายว่าป๊าดเธอมาหน่วยใหญ่แท้อ้าย แต่ว่าอั่นหน่วยมันบ่คือกันเด้อค่ะมันคือจั่งอั่นพันธุ์ผสมนี่ล่ะมันมีหน่วยยาวกับหน่วยปลอมรวมกัน หน่วยปลอมนี่บ่มได้เดะเนี่ยเธอ
อืม
บ่มกินสุกไหม ไปเบิ่งต้นเซิงต้นเทิงก็ได้ปะ ปะบ่ได้เอาถุงลงมา
วิวออกมาแล้ว